วัดดีวัดดีเป็นใคร
โดนใจแฟนละครเฮเดนโจชัวฟิชเชอร์คู่แฝดลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัยหกขวบในบทบาทไก่ไข่ที่ใครๆก็หลงรักพร้อมด้วยอาหมูสมภพและอ๋อมสกาวใจในละครอย่าลืมฉัน
ก็เลยหงุดหงิด ไม่ได้ทานแล้วก็ว่า
เราได้เชิญอาหม
ให้ทุกท่าน
ูนะคะไก่ไข่แล้วก็พี่อ๋อมนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะเป็น
ให้ทุกท่าน ให้ทุกท่านผู้ชม
ตัวแทนจากละครเรื่องอย่าลืมฉันตอนนี้เรียกว่าฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ฮะ
เราไปสองคน
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดี
ะสวัสดีค่
ไก่ไข่
สวัสดีครับสองหนุ่มครับ
ะ
สวัสดีครับทุก
คนไหนไก่
ท่าน
คนไหนไก่คนไหนไข่ครับยกมือก่อน
คนไหนไข่ครับ
คนนี้ไก่คนนี้คนนี้คนนี้ไก่คนนี้คนนี้ใคร
อะไรอะไรอะไร
คนนี้ใคร
แล้วคนไหนคนไหน
คนนี้ไก่
คนไหนโจชัวคนไหนเฮเดนครับ
คนนี้โจชัวครับ
ฟันหลอเนี่ยโจชัวแหม
มันเหรอโจชัว
คนนี้เอเดนครับ
เดี๋ยวชัว
คนนี้เอเดนถูกครับคนนี้โจชัวถูกด้วยแล้วคนนี้ใครถูก
ค่ะ อ๋อค่ะโอ้โหอยากให้พี่หมูกับอ๋อมเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า
ใครใครใคร
แล้วบรรยากาศในการถ่ายทำกับเด็กๆเนี่ยแต่ว่าพี่หมูน่าจะเข้าบ่อยกว่า
เด็ก
ใช่
อ๋อมใช่ไหม
ใคร
ครับคุณตา
คะเพราะเป็นคุณตา
บ่อยกว่าครับ
บ่อยกว่า
เออ
ก็
ใคร
จริงๆสองคนเนี่ยเขาเป็นเด็กซนตามภาษาเด็กผู้ชาย
ใครถูก
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ดื้อ
เอ
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยครับ
อ
ค่ะ
ก็วิ่งไปนู่นทีวิ่งไปนี่ทีทีนี้
เออ
ครับ
ผู้ช่วยสองคนก็ต้องคนละคนเลย
ค่ะ
อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยพอถึงเวลาพูดแล้วทำไมพี่พูด
ค่ะ
ลืม
ลืม
มันก็ต้องมีลืมบ้าง
จริงไหม เอออ่ะจริงไหมครับไก่กับไข่โจชัวเฮเดนลืมบทจริงไหมครับ
ลืม
ไหนไหนไหนใครฮะ
ตา
ฮะ
ตาตาโจชัวไม่ลืมครับ
แล้วจอตาเฮเดน ลืม
แต่เดนลืมครับ
โอ้
นี่โจชัวอย่าไปหลอกใครเขา
ไม่ใช่แต่เดนไม่ลืมครับเฮเดนไม่ไม่ลืมครับ
ไม่ โจชัวฟันหลอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮเดน
โจ ชัวฟันหลอ
ลื
อ่านู่นนู่น
ฟันหลอ
อ๋อ
ม
ฟังพี่แหม่มนู่น
ทีนี้อย่างอ๋อมพี่อำเนี่ยนะคะ
อันนี้เฮเดนอันนี้โจชัว
ฮะ
เด็กสองคนเนี่ยเขาก็ดีกันละกับพี่อำ
ค่ะ
แต่น้องออนล่ะคะ
อ๋อไม่ดีค่ะ
ไม่ดี
ไม่ชอบเด็ก
เออ
แต่รักรักเด็กจริงๆรักเด็กนะแต่ว่าพอในเรื่องเนี่ยเราเราไม่ชอบเด็ก
ค่ะ
ครับ
เออ
อืมเพราะเป็นลูกของคุณพ่อลูกติดมาอย่างเงี้ยอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็จะแกล้งแต่แต่ก็แกล้งไม่สำเร็จโดนเขาแกล้งกลับตลอด
อ๋อ
ฮะอันนั้นอันนั้นคือในเรื่อง
ใน
ใน
แต่สำหรับในกอง
เรื่อง
เรื่อง
ถ่ายนี่หลงรักเขาไหม
ค่ะ
อืม
ครับสำหรับสองคนนี้
โอ้รักค่ะเขาทุบอะไรอย่างเงี้ยก็รักค่ะ
อ๋อ
มีทำร้ายร่างกายด้วยเหรอฮะ
อ๋อมีอะไรรักกันตลอดเลยอ่ะแต่แบบชอบอ๋อมชอบเล่นกับเด็กผู้ชายอยู่แล้ว
ครับ ฮะ
เออ
คือน้องเขาจะแบบเล่นมาแบบว่าเล่นต่อยกันอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นต่อยกันอะไรเงี้ยสนุก
ค่ะค่ะ
อืม
อ๋อ
เอามาถามพี่เอื้ออีกนิดนึงนะคะพี่เอื้อเป็นพี่เอื้อเวอร์ชั่นแรกเลยนะคะสำหรับพี่
ค่ะ
อ๋อค่ะ
หมูเนี่ย
ก็ตอนนั้นเป็นภาพยนตร์ที่เข้าโรง
ค่ะ
ครับ
อะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
โอ้โหนานมากเลยนะคะ
ตอนแรกผมยังนึกไม่ได้เลยว่า
ตุลาตา
เข็มจำได้คุณสมบัติเมธินี
ครับ
ค่ะ
ขี้โง่ขี้
สุข
คุณอรัญญา
เหม็นขี้ตูด
คุณอรัญญา
อรัญญา
ฮะ
แต่เกณฑ์หลง
เกณฑ์หลงนี่ เพิ่งมานึกได้เมื่อกี้นี้ <laughs> คุณนวรัตน์
คุณพี่นวรัตน์
ครับ
อืมพี่จิ๊ก
ยุคตอนนั้นเนี่ยค่ะพี่
แล้ว
ครับ
จิ๊กนะ
ก็ที่ไปถ่ายที่สวิตนั่นก็ถนนเดิมนะครับ
ค่ะ
อ๋อ เหมือนเดิมเลยเป๊ะ
แล้วแล้วในเวอร์ชันนู้นมีฝาแฝดแบบนี้ไหมฮะ
เอ่อ ผมก็ไม่แน่ใจนะนะมันหลายปีเพราะว่าถ้า
โอ้เมื่อกี้พี่หมูอ่ะเนี่ย
ใช่
เป็นเป็นภาพยนตร์เนี่ย
หล่อมากเลยอ่ะ
มันมันนิดเดียวเท่านั้นเองอะฮะ
เนี่ยภาพเก่าที่เราไปหามาได้ตอนที่เล่นละครเรื่องอย่า
คุณอา
ครับ
ลืมฉันเราเล่นเป็นภาพยนตร์นะ
หมู หล่อ
แล้ว
ครับ
มา
ไว้หนวดด้วยนะคะ
กโอ้โห
อ่าตอนนั้นก็มันติดมาจากภาพยนตร์เรื่องอื่นสองเรื่องนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
จากผมไม่อยากเป็นพันโทกับความรักครั้งสุดท้าย
เออ
ค่ะค่ะค่ะ และไม่น่าเชื่อเลยนะคะกลับมาเล่นละครเรื่องนี้เป็นคุณตา
ก็
หมายความว่าไงคะ
หมายความว่าพี่ก้องพี่ก้องอีกสักยี่สิบปีจะกลับมาเป็นคุณตา
ขี้เหม็นขี้โง่ขี้ตูด
อ่ะ
อ่ะจะหมดเวลาแล้วนะฮะน้องๆซุบซิบอะไร
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทุบซิบเลยกัน
อ๋อเขาเขาบอกเขาปวดขี้ค่ะ
กัน อ๋อ
ใช่ไหมคะปวดขี้ใช่ไหมลูก
เจ็บลูกตูด
จริงไหมลูกจริงไหมครับจริง
อัพ
ใช่
ไหม
อัพ
ไหมปวดขี้เปล่า
อัพเจ็บลูก บอกเจ็บรูตูด
บอกเจ็บรูตูด
เดี๋ยวเราเราเราคงต้อง
ทำไมอะลูก
บอกว่าเจ็บลูก
รีบเบรกแล้วล่ะ
เฮเดนเฮเดนแล้วโจชัวฝากอะไรแบบว่าขอบคุณแฟนๆละครบ้าง
ครับ
มดมันกัด
ไหมลูก
ลูก
ใช่ไหม
เข้าใจไหม
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
เดี๋ยวก่อนฝากขอบคุณแฟนๆละครก่อนลูก
ขอบคุณก่อน
อ่ะอ่ะ
อ่า
ขอบคุณครับครับ
เฮ้ยแค่นี้เหรอ
ชวนดูหน่อยแล้วชวนชวนดูละครหน่อยแล้ว
นี่ชวนดูหน่อยใกล้จบแล้วครับใกล้อวสานแล้วครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ใกล้เจอแล้วครับท่านผู้ชม
อ่า
โอ้โห แล้วกลับออสเตรเลียกลับบ้านวันไหนครับ ทราบไหมครับ
เรียน
อ้าว
อ๋อ
วันที่ยี่สิบ
ค่ะนี่ก็เรียกว่าเป็นความน่า
ครับ
วันที่ยี่สิบ
รักนะ
ฮะ
ของเด็กๆก็ติดตาม
เอ
วันที่ยี่สิบ
เรื่องอย่าลืมฉันกันได้ใกล้จบแล้วนะคะ
วันที่ยี่สิบ
ใกล้จบแล้วค่
ฮะ
อ๋ออ๋อกลับ
กับ
ะ
วันที่ยี่สิบเหรอคะอ๋อกลับไปเรียน
ออสเตรเลีย
อืมเรียนต่อ
ต่อไปที่บ้านออสเตรเลีย
อ่าไหนบอกบอก
บอก
บอกป้าสิลูก พี่หมูพี่หมูไม่กล้าเรียกพี่เรียกป้าสิลูก
อาหมด กัดรูตัวเทเด่น
เนี่ยอยู่ในกองถ่ายเป็นอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมน่ารักอย่างเงี้ยแหละ
น่ารักใช่ไหมคะ
ไม่มีเซ็นเซอร์เลยนะนี่คือสดๆเลยนะฮะ
เอาไม่มี มีมีมียิ่งกว่านี้อีกค่ะแต่
มียิ่งกว่านี้
on air ไม่ได้ค่ะพูดเลยค่ะ
แล้วใครสอนนะคะ ใครสอน
ไม่รู้ไปทำมาจากไหน
คนในกองถ่าย
บอก
แต่เขาจะชอบเขาจะ
มียิ่งกว่านี้
ใคร
ชอบเวลาพี่ติ๊กมา
ใคร
อ่าเขาจะ
พอพี่ติ๊ก
อ๋อ
เล่นกัน
รักเด็กแล้วก็วิ่งไล่กันเล่นกันเหมือน
อืม
ตัวเองพูด
เพื่อนนะฮะ
ฮะ
อืม
อ๋อ
พอหาพี่ติ๊กหายไปเขาเอาเพื่อนไปไหน
ตัวเองพูดไทยจะแตก
อืม
เออรักพี่ติ๊กนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เห็นบอก
รักพี่ติ๊ก
เธอพูดไทยจะแตก
ไม่โตขึ้นไม่อยากเป็นตั๊กบริบูรณ์แล้ว
อ๋ออยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมลูก
เธอพูด
โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูกโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหาร
ทำไมอะ
โอ้
อยาก
ครับ
ดีมากเลยลูก happy ละ
ทำไมทำไมอยากเป็นเด็กเสิร์ฟอะครับ
ทำไมอยากเป็นเด็กเสิร์ฟ
เพราะว่ามันแบบฮาดี
มันหายังไเนี่ย มันหายังไงประเด็นเนี่ย มันหายังไงเสิร์ฟไปแล้วขำไปหรืออะไรยังไง
ก็ตอนเสิร์ฟไปมันขำดี
อ๋อเสิร์ฟไปขำดี
อ๋อ อ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ
บอก
เออเฮเดนโจชัวขอบคุณนะครับ
อย่าลืมฉัน ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับก่อน
อืมเฮเดนเจ็บรูตุนแล้วก็ไข่แตก เฮเดนเจ็บรูตุนแล้วเฮเดนก็ไข่แตก
ไข่แตก happy แล้วตรงเนี้ย
คุณผู้ชมครับเราคงจะต้อง ให้เวลาน้องเฮเดนไปเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าครับมาติดตามตะลุยกองถ่ายกันนะครับ